สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง gapstract นะครับ กับ episode ที่ สี่ ของ บาบิลอน นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มเคลื่อนย้ายกำลังพลของผมไปบุกมายาข้างล่างนี้นะครับ ใช้เวลา สิบเอ็ด ตานะกว่าจะเดินไปถึง อ่ะ ก็ ค่อยๆเดินไป boost เทคโนโลยีสองตัวเลยนะครับ
What gunpowder did it's not the tower
Printing แล้วก็ Square Rigging นะ โอ้ แล้วผมได้ Great Scientist ด้วยเป็น ไอแซค นิวตัน ครับ ก็เอามาเลยแล้วกันนะ แล้วผมมาใช้ตรงเมืองนี้นะครับ ไอแซค นิวตันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์กับผมหรอก แต่ว่าผมก็แย่งมาเพื่อไม่ให้ เอ ไอ คนอื่นได้ไปนะ จริงๆผมเพิ่งคิดอะไรออกนะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ครับ คือแทนที่ผมจะจ้างไอแซค นิวตันอ่ะ ผมจะข้ามไป ก่อนนะ
If you're the bank one hundred dollars.
เหตุผลที่ผมข้ามอ่ะ เพราะว่าผมเห็นว่าคนต่อไปที่จะได้ไอแซค นิวตันเนี่ยคือเกาหลีนะครับ และเกาหลีเองก็ไม่ได้มีเมืองเยอะแล้ว ผมเลยไม่กลัวมากกับการที่เกาหลีจะใช้ความสามารถของไอแซค นิวตันนะ แล้วพอเกาหลีได้ไปอ่ะ ผมก็เลย research ตัวเทคโนโลยีได้มาฟรีหนึ่งอันนะ แล้วคนต่อไปนักวิทยาศาสตร์คนต่อไปที่ผมเห็นอ่ะ ก็คือคนนี้นะครับดิมิทรี ซึ่งจะทำให้ผม boost ตัว eureka ของ chemistry หรือว่าเคมีได้นะ ซึ่งถ้าผมจ้างคนนี้ได้อ่ะ ผมผมก็จะได้เทคโนโลยี chemistry ไปฟรีๆเลยนะครับหนึ่งอัน ซึ่ง chemistry เนี่ย ถ้าจะ boost ได้อ่ะ ก็จะต้อง เอ่อ อยู่ในว่า ก็จะต้องมีพันธมิตรเลเวลสองนะ ซึ่ง boost ยากมากนะครับนะ ถ้าผมได้ Great People คนนี้ Great Scientist คนนี้ ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะ ดูว่าจะได้หรือเปล่า ครับผมจะโหวตให้ Great Scientist เพิ่มขึ้นคูณสองนะ เพราะตอนนี้ผมมีเขตวิทย์เยอะมาก ผมเลยไม่กลัวว่า ว่ามี เอ ไอ คนอื่นจะแย่งไปนะครับ โอเค
The taxpayer.
Civil Service เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะสร้างท่าเรือต่อนะ ใช้เวลาหกตา เดี๋ยวตรงนี้ผมก็ไปสำรวจเลย ส่วนการ์ดผมจะเอา Professional Army ออกนะครับ แล้วใส่ตัว Strategos เหมือนเดิม เพราะผมจะเร่งตัวนายพลนะ และ Surveyor ตรงนี้เอาออก แล้วก็ใส่เป็นใส่เป็น Civil Prestige แทนนะครับ เพื่อเพิ่ม Amenity นะครับ ที่เหลือเหมือนเดิม ก็ผมสามารถจ้าง Great Merchant มาได้นะครับ ซึ่ง Great Merchant คนนี้จะทำให้ผมได้ สองร้อย โกเนอะ ผมมาตรงนี้ก่อนแล้วผมมาตัดป่าตรงนี้ สองร้อย โกกับหนึ่ง Envoy ซึ่งก็ซึ่งผมคิดว่าผมเก็บไว้ทำ Corporation ดีกว่านะ แล้วตรงนี้ผมสร้างเขตอุตสาหกรรมเสร็จแล้วผมจะสร้างเขื่อนต่อเลยนะครับ ตรงนี้เขตศักดิ์สิทธิ์เสร็จแล้วผมก็สร้างตัวเขตอุตสาหกรรมเลย ส่วนอันนี้เดี๋ยวผม เอา Envoy ให้ City State คนนี้นะ ผมก็จะได้เป็นพันธมิตรกับ City State โอ้ผมเจอ Barbarian Camp ตัวนี้คนนี้นะ ซึ่งผมสามารถที่จะใช้เงิน สองร้อยแปดสิบหก โกเพื่อ ซื้อ Quadrireme ได้นะครับนะแล้วเดี๋ยวผมจะอัปเกรดเป็น Frigate นะครับผมเผื่อผมจะไปบุกสักเมืองหนึ่งแถบชายฝั่ง นะ เมืองไหนที่ เช่นเมืองออสเตรเลียตรงนี้เป็นต้น <laughs> นะครับนะ
You can't go around arresting the Thieves Guild. I mean,
ครับผมผมก็ research guild เสร็จแล้วนะครับ จากการสร้าง ตลาดนะ แล้วเดี๋ยวผมก็จะใส่เอาการ์ด conscription ออกนะครับ ไปใส่การ์ดอัปเกรดนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเกรดเรือของผมนะ ที่เหลือก็ยังเหมือนเดิมแล้วกันนะครับอ๋อเอาการ์ด Civil Prestige ออกดีกว่า แล้วก็ใส่การ์ด Wonder นะ เพราะผมกำลังสร้างเพทรา กับ เอ่อ เดี๋ยวผมจะสร้างตัว Mausoleum at Halicarnassus นะครับ แล้วผมก็จะประกาศสงครามกับมายันเลยแล้วกันนะ Formal War นะครับ
Not all who wander.
โอเค สร้างท่าเรือ สอง อันเสร็จแล้ว boost ตัว เอ่อ ตัว shipbuilding นะ แล้วผมก็จะอัปเกรดเป็นตรงนี้เป็นคาราวาเลยแล้วกัน แล้วผมก็ทำการค้าขายกับอาระเบียนะ ผมจะได้มีเงินเยอะพอในการอัปเกรดตัว เอ่อ
The day we stop exploring.
ตัวเรือผมเป็นคาราวานะ แล้วผมก็จะปลดล็อก government ใหม่ ผมก็จะเปลี่ยนเป็น Merchant Republic เลยนะครับ แล้วทีนี้ผมก็จะใส่การ์ดตัว Merchant Confederacy นะครับ เพิ่มเงิน แล้วก็ใส่การ์ดตัวใส่การ์ดตัว Civil Prestige นะครับ เพิ่ม Amenity ให้กับเมืองที่มีข้าหลวงนะครับ ก็ผมก็จะสามารถใช้เงิน หนึ่งร้อยหกสิบห้า โกอัปเกรดเป็นฟริเกตได้นะครับ ครับผมยุคเรเนซองส์แล้วนะครับ ผมก็จะ เลือก Dedication เป็น เป็นฮิกซองแล้วกันนะ ทุกครั้งที่ผมเจอทวีปใหม่ผมจะได้ Era Score นะครับ ซึ่งน่าจะมีอีกหลายทวีปที่ผมให้ผมค้นพบนะ ทีนี้ผมจะติดปัญหาตัวบาบาเลียนนิดหน่อยตรงนี้ ครับเจออินคาแล้วนะครับ โอเคผมก็พยายามบุกเมืองโคปันอยู่นะ แต่บุกยากหน่อยเพราะว่ามันถูกรายล้อมด้วยป่านะ ยิงจากระยะไกลได้ยากมากเลยนะครับอู้มีทหารม้ามา เยอะอยู่เหมือนกันอืมผมยิงตรงนี้ไปก่อน ทีนี้ผมว่า พลปืนคนนี้ผมคงไม่รอดแน่เลย ผมก็ทับมาตรงนี้แล้วก็ยิงอย่างนี้ตาหนึ่งนะครับ แล้วผมก็เถิบอย่างนี้เข้ามาหนึ่งตา ผมมาอย่างนี้แล้วก็เริ่มยิงอย่างนี้ ผมยิงกำแพงไปเลยแล้วกันนะ ผมอาจจะต้องเสียปืนนี้ไปนะครับ แล้วผมก็ตีเลยรอบหนึ่ง โอเค เอ่อ มายามทำการไม่ยิงตัวปืนผมนะ ผมก็เลยมีชีวิตรอดอยู่ตรงนี้ได้ แต่ว่าปัญหาคือตรงนี้ผมยิง ผมจะโดนนักธนูลุมนะ เพราะมายาเองก็มีทหารเยอะอยู่เหมือนกัน ต้องยิงตรงนี้รอบหนึ่งก่อน นี่ผมอาจจะต้องถอยมานะครับ หนึ่งตา ผมต้องยิงอย่างนี้แล้วกันนะ แล้วผมก็ยึดเมืองนี้เลย แล้วสมมติถ้าผมส่งวิกเตอร์มาที่เมืองนี้ รอดไหมสามตานะ ผมว่าผมอาจจะเก็บเมืองนี้ไว้ไม่ได้นะครับ ผมลองเก็บเมืองนี้ไว้แล้วกันนะ สี่ตา ไม่รู้ว่าจะรอดไหม ผมเอา Charismatic เอ่อ Charismatic Leader ออกนะครับ แล้วใส่ตัวการ์ดเพิ่ม Loyalty เข้าไปนะ ที่เหลือก็ประมาณนี้นะ ใส่การ์ดเพิ่ม Production ให้กับเขตอุตสาหกรรมนะครับ Silk Prestige เหมือนเดิม แล้วก็ Corvée นะครับ โอเค ผมสามารถจ้าง Great Writer เข้ามาได้นะ แล้วก็ปืนใหญ่ผมไม่ตายนะครับ นะ อันนี้ผมฮิวไว้ก่อน นี่ก็ฮิวไว้นะ
Petra.
โอเค ผมผ่านมติในสภาไม่ได้นะ ผมเลยต้องทำสงครามกับอาหรับแล้วอาระเบียแล้วก็มายานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะรอดยังหรือไม่รอดนะ ผมอัปเกรดตรงนี้เป็นคอมมานโดก่อนนะครับ ตรงนี้ผมฮิวไปก่อนนะ อ่าแล้วผมก็สร้างเพตราเสร็จแล้วนะ ผมก็สร้างเผ่ากลุ่มต่อเลยครับตรงนี้ โอเค ผมสามารถคุม loyalty ได้แล้วนะ เมืองนี้นะครับ โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เดี๋ยวต่อไปผมจะบุกวาเลตต้าต่อเลยนะ โอเค เจอโปรตุเกสแล้วนะครับ ครับ แล้วผมก็จะใช้เงินของผมอะซื้อเวิร์กช็อปตรงนี้นะ
I think the human race made a big mistake.
ผมก็จะ boost ตัว industrialization ได้นะครับ แล้วมาดูดีกว่าว่ามีฐานหินไหมนะ มีตรงนี้หนึ่งอันผมเห็นแล้ว แล้วก็ มีตรงนี้อีกอันด้วย เยี่ยม แล้วผมก็จะทำการสร้าง Factory เลยนะ แล้วผมคิดว่าผมอาจจะบุกวาเลต้าไม่ได้นะ แต่ถ้าบุกอาระเบียพอเป็นไปได้อยู่ ผมคิดว่าผมจะถอยทัพดีกว่านะ ถ้าผมถอยมาอย่างนี้ อย่างนี้ พอได้ไหม นี่นะ แล้วก็ยิง
It's one thing to surmise what happened, but we don't speculate on that until ballistics confirms what happened.
อืม อัปเกรดตัว Ballistic ได้ น่าจะมี civ อื่น น่าจะมี civ อื่น ได้ Great Scientist ไปนะครับ โอเค ผมเอ่อ Trigger อยู่ในการโมเมนต์โอเค ผมได้ Great Scientist คนนี้นะ เจมยัง คนที่ Boost Chemistry ไม่มีนะ แต่คนที่ได้ Eureka ก็ไม่เลวนะครับนะ ผมก็จะใช้ความสามารถของเขาเลยนะครับนะ
If you can walk away from the landing, it's a good landing.
โอ้โหได้ boost flight สุดยอด พอ ผม boost flight ได้เนี่ย
If you use the airplane the next day,
ผมก็จะได้สร้างบอลลูนได้เลยนะครับนะ
it's an outstanding landing. No one starts
โหดมากเลย แล้วก็ military science โอเคครับ แล้วดูว่ามีน้ำมันหรือเปล่านะ โอเค เดี๋ยวผมอาจจะต้องไปสร้างเมืองข้างบนตรงบริเวณนี้นะ เพื่อเอาน้ำมัน
There is.
โอ้ เจอสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาด้วยตรงนี้ นะครับ แล้ว boost technology ตัวไหนอีกแล้วนี่ Economic นะครับ
Economics is a subject.
ผมก็จะใช้ Great Merchant ของผมทำ Corporation เลยแล้วกันนะครับ แล้วผมก็จะสร้างโรงงานถ่านหินนะครับ ห้า ตา โอเค เจอสกอตแลนด์นะครับ น่าจะเป็น civ สุดท้ายแล้ว
A vast tomb
โอเค สร้าง Mausoleum of Halicarnassus เสร็จแล้วนะครับ
lies over me in Halicarnassus, of such dimensions, of such exquisite beauty, as no other shade can boast.
ผมก็จะไปสร้าง shipyard ต่อเลยแล้วกันนะครับ ครับผมก็มีเงินมากพอที่จะซื้อ observation balloon ได้แล้วนะครับ ซึ่งจะทำให้ปืนใหญ่ผมมีระยะการตี ระยะการตีเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งนะครับ
Claims that cannot be tested. New opinions.
เดี๋ยวผมจะโปรโมท Victor นะครับ เป็น Embracer นะครับ ตรงนี้ เมืองก็จะตีแรงขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะโปรโมท Magnus นะครับ เป็น Black Marketeer นะ แล้วเดี๋ยวผมจะไป research เอ่อ ไปโปรโมทตัว Vertical Integration ต่อ ครับ ส่วนการ์ดผมจะไปใส่ตัว อัปเกรด unit ถูกลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอา Corvée ออกนะ ไม่สร้าง Wonder แล้ว แล้วก็ใส่ Liberalism แทนนะครับ เพื่อเพิ่ม Amenity ครับ ผมก็สร้างโรงงานถ่านหินเสร็จแล้วนะครับ
Engineering is the art of direct.
ซึ่งพอผมสร้างโรงงานถ่านหินทำให้ผม boost ตัว refining ได้นะ แล้วถ้าผมมีเงินพอผมก็จะอัปเกรด frigate ผม ซึ่งผมมีนะ เป็น battleship สามลำ แล้วผมสามารถไปบุกออสเตรเลียได้เลยนะ เพราะออสเตรเลียเป็นเมืองชายฝั่งนะครับ ครับผมมีบอลลูนแล้วครับ ผมก็ยิงเลยนะ ผมก็อัปเกรดเรือผมเลยแล้วกันนะครับ เป็น battleship นะครับ damage เท่าไหร่วะ damage เจ็ดสิบ นะ น่าจะพอถล่มเมืองของออสเตรเลียได้ไม่ยาก ครับผมก็จะสร้างตัวลือวาเล่ตรงนี้เลยนะครับนะข้างๆเขตอุตสาหกรรมของผมนะครับสิบเจ็ดตา ครับผมได้ Great General คนใหม่แล้วนะครับ ซึ่งคนนี้เป็นของยุคเรเนซองส์นะ ผมก็จะทำการ ใช้ skill ของของ General ตัวเก่าของผมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวย้ายคนใหม่เนี่ยเข้ามาในเมืองนี้แทนนะ เพิ่ม damage ให้ เพิ่ม damage ให้ unit ของผมนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้ความสามารถของ Great Merchant ของผมนะครับ ผมก็จะเป็นพันธมิตรกับ City State อันนี้นะ แล้วก็เอา envoy ให้ City State อีกคนนะครับฮันซ่านะเพื่อเพิ่มเงินของผม ผมก็เข้ามาในบริเวณของเมืองนี้ได้เลยนะครับ นะเดี๋ยวประจำการตรงนี้ เดี๋ยวมาอยู่ตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวเข้ามายิงเมืองแล้วก็ยึดเมืองวาเลต้าต่อเลย
Victorious warriors win first.
ครับผมก็ยึดเมืองวาเลต้าได้เลย นะ แล้วผมก็สามารถที่จะปล่อยเมือง liberate เมืองได้นะ ก็ liberate ให้วาเลต้า ผมก็ขึ้นไปยึดเมืองของอาหรับต่อได้เลยนะครับ ครับผมก็จะประกาศสงครามกับออสเตรเลียเลยนะ แล้วผมก็จะเริ่มบุกออสเตรเลียเลยนะครับนะ มาเมือง นี้ก่อนแล้วกันนะครับนะ ก็ยิงได้เลย แล้วตรงนี้ผมมีตังพอที่ซื้อคาราวาวนะครับ แล้วผมจะได้มีเอ่อ unit unit เรือระยะประชิดนะ จะได้ยึดเมืองได้นะครับ เนื่องจากผมเป็นพันธมิตรกับวาเลต้านะ ผมก็สามารถเอา faith มาซื้อสิ่งปลูกสร้างใน City Center ได้นะครับนะใช้ faith ซื้อ Monument ไปเลย
Human nature, for a machine to run smoothly and predictably.
ครับผม เอ่อ Nationalism Research เสร็จแล้วนะ พร้อมกับ Replaceable Part นะครับ ผมเข้ามาหลบในนี้ได้นะ แล้วเดี๋ยวผม Research ตัว Civil Engineer ต่อนะครับ Mercantilism แล้วก็ Civil Engineer ครับ ต่อไปผมจะโปรโมทเรนานะครับ ไปไว้ที่เมือง เมืองที่มีท่าเรือของผมนะครับ น่าจะเป็นเมืองนี้แหละ บอซิป้านะครับ จะได้เพิ่มเงิน ครับผมก็จะสร้างเมืองตรงนี้เลยนะครับ จะได้สร้างเมืองทะเลสาบได้นะ แล้วผมก็จะซื้อช่องนี้นะครับ ก็ส่งคนงานผมมาสร้างที่ขุดเจาะน้ำมันนะครับ ส่วนการ์ดผมจะเปลี่ยนมาใส่ conscription เพื่อจะได้ทำให้ผมได้เงินเพิ่มนะ แล้วก็ craftman นะครับ เพื่อเพิ่มให้เคอุตสาหกรรมผมโหดขึ้นนะ ที่เหลือยังเหมือนเดิม ครับสร้างบ่อน้ำมันเลยนะ
In the hierarchy of the major
ครับบุกเมืองออสเตรเลียได้เมืองแรกนะ ผมก็เก็บเมืองนี้ไว้เลย แล้วจริงๆผมย้ายผมย้ายเรน่าเนี่ยไปเมืองใหม่ที่ผมเพิ่งยึดแล้วกันนะ จะได้เพิ่มตัว loyalty นะครับ แล้วบุกเมืองซิดนีย์ต่อนะครับ อัปเกรดตัวเครือปืนใหญ่ผมนะ ตอนนี้เป็นเวลสี่แล้ว แล้วผมก็ยึดเมืองนี้เลย แล้วผมก็เก็บเมืองนี้ไว้นะครับ นะ อีกห้าตาเหรอ ผมว่าผมย้ายวิกเตอร์ไปเมืองแดจองแล้วกันนะครับ นะ ตรงนี้ สี่สิบหก ตา แปด ตา อืม เดี๋ยวดูอีกทีว่าจะแก้เกมได้ไหม สร้าง builder ตรงนี้ก่อน เอ่อ สร้าง monument นะครับ แล้วตรงนี้ผมเผาเขตศรัทธานะครับ แล้วผมก็จะใช้ faith ของผมมาซื้อตัว armory ตรงนี้ได้เลย ครับ ได้ get person อีกคนนะ แล้วทีนี้เดี๋ยวผม heal เอ่อ นี่ผมโปรโมทแล้วกันเป็น เอ็มบิลอน นะครับ แล้วผมก็ทำการยิง เข้ามาตรงนี้นะ แล้วก็ทำการอีกอันอ้อมมาตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เราก็เริ่มยิงเลยนะ เนื่องจากยิงไกลมากเลยนะครับนะ <laughs> ยิงข้ามโลก ตรงนี้ unit บาลงย่า unit อะไรมาเฝ้าเต็มไปหมดเลยนะ ตรงนี้ผมเผาต่อ นี่ผมโปรโมทซะหน่อย Battle Cry นะครับ ครับผมเอาการ์ด Craftsman ออกนะ แล้วมาใส่การ์ดอัปเกรดถูกลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แทนนะครับ แล้วผมก็จะทำการอัปเกรด unit ปืนผมให้กลายเป็น Infantry นะครับ แล้วก็กระหน่ำยิงต่อ โอเค ผมต้องระวังให้ดีนะ เพราะว่าตัวออสเตรเลียเองเริ่มส่งทหารมาคุ้มกัน เอ่อ เรือตรงนี้แล้วนะ ผมต้องอาจจะต้องถอยออกมาหน่อย มาวางอย่างนี้นะ เราก็เริ่มยิง อืม Ironclad นี่โหดจริง ครับผมก็ชนะ Emergency ได้นะครับ สิ่งที่ผมทำได้ตอนนี้ก็คือผมสามารถขายตัว Diplo Favor ของผมเนี่ย ไปให้อีกซิปนะครับ เยี่ยมครับ โอเค นี่ผมต้องระวังให้ดีนะ นี่ผมยิงได้นะนะครับ ยุคอุตสาหกรรมแล้วนะครับ และเป็นยุคทองด้วย
The industrial heart of Germany practically stopped beating.
แล้วผม ก็สร้าง ริวาเล่เสร็จแล้วนะครับ ซึ่งริวาเล่เนี่ยจะทำให้ เมืองของผมอะเพิ่ม production ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
Hardly anyone worked, hardly anything ran. The population of the Ruhr area
แล้วก็เหมืองกับ
had to be supported by the rest of the country.
เหมืองหินเนี่ยเพิ่ม production ให้บวกหนึ่งนะครับ
Improvement makes straight.
แล้วต่อไปผมก็จะเลือก Two Arm เลยนะครับนะ ทำให้สร้าง unit ได้เร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
It is arguable whether the human race have been gainers by the march of science.
ครับผม research ตัว ship เอ่อ ตัว Steam Power เสร็จแล้วนะครับผม ผมก็สามารถที่จะอัปเกรด unit ผมตรงนี้ให้กลายเป็น Iron Clad ได้นะครับ
The best steel.
แล้วก็ได้เทคโนโลยีตัว Steel ทำให้ผมอัปเกรดตัว เอ่อ ปืนใหญ่ผมให้กลายเป็น Artillery ได้นะครับครับผม ผมสร้าง Military Academy ตรงนี้เสร็จแล้วนะ แล้วผมก็ยิงเมืองเลยนะครับ แล้วก็ค่อยๆเข้าไปประชิดใกล้ๆเรื่อยๆ โอเค ผมยึดเมืองหลวงของอาระเบียได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็สามารถสงบศึกกับอาระเบียได้เลย ครับผมยังไงก็เท่านี้ก่อนนะครับ ผมก็ยึดเกาหลีกับอาระเบียได้แล้ว ต่อไปผมก็จะไปลงไปจัดเอ่อต่อไปผมก็จะลงไปจัดการมายานะครับผม ยังไงก็ไว้เจอกันในตอนต่อไปนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ